เจริญพรญาติโยมทุกคนนะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ให้ธรรมะกับพวกเราที่นี่ ก็จะให้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ พระองค์ตรัส ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์เองโดยตรงที่เรียกว่าพุทธวจนะ นะ พระศาสดาบอกว่า เมื่อ มีการประชุมกันเนี่ย ควรกระทำกิจสองอย่าง 1. นั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้า 2. กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว นี่คือกิจสองอย่างที่พึงกระทำเมื่อมีการประชุมรวมกัน นะ ก็เดี๋ยวเราจะทำกิจอย่างแรกก็คือการนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้า ด้วยการเจริญ อานาปานสติสมาธิ นะ ซึ่งพระศาสดา ได้ตรัสไว้เองว่า มีผลมากมีอานิสงส์มาก ผลที่เขาหวังได้สองอย่างในการเจริญอานาปานสติคือ อรหัตผลหรืออนาคามิผล นะ และอานาปานสตินั้นพระองค์ยังตรัสว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอันยิ่งใหญ่ เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทร บุคคลไม่สามารถประมาณได้ว่า เท่านี้อาฬหกะพันอาฬหกะหรือแสนอาฬหกะ แต่นับว่าเป็น กองน้ำอันยิ่งใหญ่ นะ ดังนั้นขณะที่เราเจริญอานาปานสตินั้นพระองค์จัดว่าเป็น ห่วงบุญอันยิ่งใหญ่ และพระองค์ยังตรัสอีกว่า บุคคลผู้มาเจริญกายคตาสติหรืออานาปานสตินั้น ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น พระองค์ยังตรัสในเรื่องอานาปานสติว่าบอกภิกขุทั้งหลาย เมื่อก่อนตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบากและตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากและตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี้แหละ อันเธอทั้งหลาย พึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี นะ นี่พระองค์ตรัสสอนกับภิกขุทั้งหลายอย่างนี้ นะ อานิสงส์อย่างอื่นยังมีอีกมากมายในเรื่องของอานาปานสติ และการทำสมาธิเจริญอานาปานสติสมาธินั้น ยังเป็นกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน ถ้าเราต้องการให้กรรมดีนั้นส่งผลในปัจจุบันพระองค์ให้ทำสมาธิ การเจริญอานาปานสติ นะ เป็นเหตุให้ได้สมาธิในทุกระดับ วิธีในการเจริญอานาปานสตินั้น นะพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่า หายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก นี้คือการเจริญอานาปานสติสมาธิในส่วนของกายคตาสติ นะการเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ คือนำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้แล้ว ในสมัยนั้นขณะที่เรา นั่งรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะไหลเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้ เข้าสั้นก็รู้ ออกสั้นก็ให้รู้นะและขณะนั้นชื่อว่าเรากำลังเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลส นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเจริญอานาปานสติกันสัก 3-4 นาทีนะ น้อยๆแต่ได้ผลมาก เพราะการเจริญอานาปานสตินั้น พระองค์ตรัสว่า แม้กระทำชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ พระองค์ก็ตรัสว่า เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานแล้ว ดังในพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า นะ ยิ่งมากยิ่งดี แต่น้อยๆขอแค่ลัดนิ้วมือหนึ่ง และพระองค์ให้ทำวันละ3 เวลา โดยพระองค์เปรียบเหมือนชาวล้านตลาด ที่ตระเตรียมจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า ตระเตรียมจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวัน และจัดแจงตระเตรียมการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น เราทำอย่างน้อยชั่วลัดนิ้วมือแต่ทำวันละ3 เวลา คือเวลาเช้าเวลากลางวันและเวลาเย็น นะอันนี้ชื่อว่าปฏิบัติตามโอวาทพระศาสดา ตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงที่ตรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา อาตมาเป็นสมณะสักยะปุตยะผู้หนึ่งที่ทรงจำคำของพระตถาคต มาถ่ายทอดบอกให้พวกเราฟัง พวกเราทั้งหลายเป็นเพียงสาวก สาวกะสาวโกแปลว่าผู้ฟังคำบัญญัติ ไม่ใช่ผู้บัญญัติศาสดาผู้เดียวเท่านั้นเป็นผู้บัญญัติธรรมและวินัย ที่ไม่ผิดพลาด นะเพราะพระองค์สามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูด ไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว และคำพูดของพระองค์นั้นสอดรับไม่ขัดแย้งกัน มีผู้เดียวในโลกที่สามารถทำแบบนี้ได้ และคำพูดของพระองค์นั้นเป็นอากาลิโก ในความสามารถสามอย่างนี้ไม่มีสาวกคนใดทำได้ พระศาสดาจึงตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นี่พระองค์ตรัสไว้ว่าให้ฟังแต่คำของพระองค์เท่านั้น เราจึงนำคำของพระองค์มาถ่ายทอดบอกสอน และภิกขุในครั้งพุทธกาลนั้นเขาก็จะนำ แต่คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดาของเขาเท่านั้นมาถ่ายทอดบอกสอน ซึ่งจะทำให้พวกเราเปรียบเสมือนได้ฟังต่อหน้าของพระศาสดาโดยตรง โดย สมณะสักยปุตติยะคือบุตรของสมณะในสักยตระกูล นะพระเจ้าให้ภิกขุเรียกตัวเองว่าอย่างนี้ ว่าเมื่อถูกเขาถามว่าพวกเธอเป็นใครให้ตอบว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรม ตรัสไว้กับวาเสฏฐกภารทวาชะ นะ เพราะนั้น อาตมาก็เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดเป็นเพียงผู้ประพฤติปฏิบัติตามพระศาสดาแล้วก็ นำคำสอนของพระศาสดามาถ่ายทอดต่อออกไปเพื่อให้เรา ถึงแม้จะไม่ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ก็เสมือนหนึ่ง ได้พบพระองค์ คือได้ยินได้ฟังคำของพระองค์นั้นเอง เพราะพระองค์ให้ใช้ ธรรมและวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วนั้นเป็นศาสดาแทนต่อไป นะ ก็เดี๋ยวเรามาลอง เจริญอานาปานสติสมาธิกันสัก 4-5 นาทีในระหว่าง 4-5 นาทีนี้ขอให้ทุกคนมีความ ตั้งใจที่จะรู้ลมหายใจของตัวเอง นะ ถ้าจิตของเราวอกแวกไปในทางอื่นพระศาสดาให้ ละนันทิ นันทิแปลว่าความเพลิน ให้พวกเราละความเพลิน นะ อย่าให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ ถ้าเรากำลังไปคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคต ให้พยายามละพยายามทิ้งอารมณ์นั้น แล้วกลับมารู้ลมหายใจ นะ การรู้ลมหายใจพระศาสดาตรัสบอกว่า ให้เปรียบเหมือน การจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือให้เธอจับพอดีพอดี ให้เรามีความตั้งใจในการเจริญอานาปานสติพอดีพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไปนะ ถ้ามากไปมันจะอึดอัด แน่นหน้าอกปวดหัวอย่าไปปรุงแต่งลมหายใจอย่าไปบังคับลมหายใจ ปล่อยการหายใจเป็นธรรมชาติเพียงแต่เรา เอาใจ <coughs> ที่มันเคยฟุ้งซ่านเนี่ยมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออก โดยที่ไม่ต้องคิดอะไร ถ้าจิตใจของเราหลุดไปคิดก็ให้พยายามทิ้งความคิด อย่าไปอยากคิดต่อนะนี่เป็นวิธีการเพียรเผากิเลส และผลที่หวังได้ คือความเป็นอริยบุคคล และการพ้นจากกิเลสโดยประการทั้งปวงด้วยการเจริญอานาปานสติเพียงอย่างเดียว กิเลสทุกชนิด จะสามารถ ถูกละไปได้ โดยพระองค์เปรียบเหมือน ฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้น ให้อันตรธานไปให้ระงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะข้อนี้ฉันใด อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว นะย่อมยังอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วที่เกิดขึ้นแล้ว ให้ระงับไป บรรเทาไปได้ตามควรแก่ฐานะข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน นะ ให้เราตั้งใจเจริญอานาปานสติ นะกันสัก 4-5 นาที ระหว่างนี้พยายามอย่าให้ใจไปคิดเรื่องอะไร พยายามควบคุม ใจให้อยู่กับลมหายใจ ที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออก จะหลับตาก็ได้จะลืมตาก็ได้นะ จะอยู่ในท่ายืนเดินนั่งนอน สามารถทำได้ในทุกอิริยาบถ นะ ก็ให้ตั้งใจ เจริญอานาปานสติสมาธิกัน นะ